สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะ วันนี้ดิฉันมีความลับอะไรบางอย่างจะมาเปิดเผยให้ฟัง เป็นความลับของจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองและกลุ่มของพวกเขานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันว่ามันคืออะไรที่ดิฉันจะมาเปิดเผยให้ได้รู้กันก่อน ที่มันจะแตกออกมา ใช่ค่ะ ดิฉันกำลังจะแฉเรื่องเป้าหมายที่แท้จริง ของจำเลยสองผัวเมีย เป้าหมายที่แท้จริงของคนที่นาดงดอก ของกลุ่มที่ control สถานการณ์ที่นาดงดอก เป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่การสร้างจิตหงุดหงูให้สำเร็จ ไม่ใช่ต้องการที่จะทำให้ได้สำเร็จแล้วเหนือคำสบประมาทของคนอื่น การสร้างจิตหงุดหงูให้สำเร็จนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่จะไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง เป้าหมายที่แท้จริงของจำเลยสองผัวเมียก็คือการตั้งมูลนิธิ โดยใช้ความเชื่อความศรัทธาของปาริจิตมาเป็นข้ออ้าง เหมือนกับที่เขารุกป่าและสร้างปาริจิตขึ้นมาจนได้เงินจนได้เงินหนึ่งล้านสามแสน ในการที่ได้เงินหนึ่งล้านสามแสนอย่างรวดเร็วในครั้งนั้นของพวกเขาเนี่ยทำให้พวกเขาเนื้อเต้น แล้วก็อยากจะเปิดรับบริจาคอีก เอะอะอะไรขึ้นมาก็จะเปิดรับบริจาค แต่ตอนหลังหลังจากที่โดนตรวจสอบแล้วทำยากขึ้น ต้องใช้วิธีอย่างจะทำกระถงกระถินทำอะไรพวกนี้เขาก็เลยต้องไปใช้วิธีเปิดรับบริจาคโดยผ่านไปโดยตรงกับบัญชีวัด กับบัญชีอะไรอื่นๆ แล้วก็ได้ส่วนนี้ในแง่ของการเอานำไปลดภาษีของตัวเอง เอาไปลดภาษีเงินได้ของตัวเอง เขาก็จะได้ส่วนหนึ่งในการบริจาคที่คนอื่นบริจาคเข้ามา หรือการซื้อของไปบริจาคช่วยคนยากจนอะไรต่างๆนานาก็ตามที ดิฉันเชื่อมั่นมากเลยว่ามีการตัดหัวคิวกันกับร้านค้า เราจะเห็นชัดว่าพอกรณีที่จะเปิดรับบริจาคสร้างห้องน้ำสาธารณะ แล้วให้ไปบริจาคตรงกับร้านค้า แล้วร้านค้าส่งมาเป็นของ เขาไม่รับข้อสัญญานี้ เขาไม่ยอมทำต่อ เขาบีบจนต้องคืนเงิน เขาต้องการที่จะมาแจกแจงเงินบริจาคอันนั้นเอง สิ่งที่เขาต้องการคือให้ร้านค้าเนี่ย เปิดรับบริจาคในนามของร้านค้าแต่ไม่ใช่เอาของมาส่งให้เขาเอาเงินสดมาส่งให้เขาแล้วเขาจะซื้ออะไรเขาจะไปเลือกซื้อเอง นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่ตกลงกันไว้ในตอนแรก แต่ปรากฏว่าร้านค้าไปทำอีกอย่างหนึ่งเขาก็เลยไม่เอาวิธีนี้ หลังจากนั้นหลังจากที่เขา ที่เขาได้บทเรียนหลายๆอย่างจากการเปิดรับบริจาค ไม่ว่าจะเอาชื่อคนอื่นมารับหรืออะไรก็ตามทีอย่างตอนนี้เวลา เอฟ ซี จะโอนเงินอะไรให้เขาเนี่ย เอฟ ซี จะไม่โอนโดยตรงมาที่เขาเพราะเขากลัวจะถูกตรวจสอบ เขาก็จะให้ เอฟ ซี โอนไปทางยูทูบเบอร์แต่ยูทูบเบอร์พวกนั้นต้องระวังนะคะถ้าเมื่อไหร่มีคนไปแจ้งไปให้ตรวจสอบแล้วก็คุณจะต้องเป็นคนจ่ายภาษี เพราะว่าเงินได้โดยเสน่หาถือว่าเป็นเงินได้อย่างหนึ่งต้องจ่ายภาษีเงินได้และค่อนข้างจะสูงด้วยนะคะ นั่นก็คือความเสี่ยง ดังนั้นเขาเลยมีคนแนะนำว่าทำมูลนิธิสิเขาเห็นทนายตั้มมีมูลนิธิ เขาเห็น เอ่อมืออะไรนะจอนนี่มือปราบได้ทำสวนมีพญานาคนี่เขาก็อยากจะทำบ้างนี่เขาก็กำลังทำจะสำเร็จอยู่แล้ว เห็นทนายตั้มมีมูลนิธิ แล้วเห็น เอ่อมูลนิธิอีสานพิวัตรเขาได้ความคิดว่าถ้าเป็นเปิดเป็นมูลนิธิเนี่ย จะสามารถรับเงินบริจาคได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ถ้าเขาตั้งเป็นมูลนิธิเมื่อไหร่ เอฟ ซี ของเขาก็จะสามารถโอนเข้ามูลนิธิได้โดยตรง ถึงเขาจะบอกว่ามูลนิธิมีมีกรรมการในการตรวจรับเงินแต่กรรมการก็เป็นพวกเขา มันก็ไม่ยากที่จะนำเงินไปใช้จ่ายอะไรอย่างอื่น มูลนิธิถูกตรวจสอบได้ก็จริงแต่ถ้าเขาระมัดระวังในเรื่องบัญชีมากพอเหมือนกับที่เขาใช้คนทำบัญชีของบริษัท ได้คนทำบัญชีที่ดีปกปิดได้แนบเนียนเขาก็จะรอดตัวในเรื่องการตรวจสอบ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นานั้นน่ะเป็นชื่อของสมพรหลาโพ ถ้าทั้งสองแพ้คดี ที่ซื้อระหว่างสมรส เพราะฉะนั้นถึงยังไง ชัยพลวิภาก็เป็นเจ้าของครึ่งหนึ่ง ต้องได้ครึ่งหนึ่งถ้าเขาแพ้คดีแล้วต้องจ่ายเงินที่นานั้นอาจจะถูกยึด ขายทอดตลาด แต่ถ้าที่นา พอมีมูลนิธิแล้วกลายเป็นมูลนิธิเป็นเจ้าของที่นานั้น ที่นานั้นก็จะรอดแม้ว่าเขาจะโดน จับขังคุกแม้ว่าเขาจะต้องถูกบังคับคดีอะไรก็ตามที จะไม่มีใครมาแตะต้องที่นานั้นได้ นั่นคือจุดมุ่งหมาย absolute ของเขาจุดมุ่งหมายที่แท้จริงสูงสุดของเขาก็คือต้องเร่งทำปาริจิตให้เสร็จเพื่อสร้างศรัทธาเพื่อให้คนมากราบไหว้บูชาหลังจากนั้นก็นำสิ่งนี้ ไป ตั้งมูลนิธิ แล้วก็จะได้มีการบริจาคเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็จะมีการเปลี่ยนมือที่นาจากสมพรหลาโพเป็นมูลนิธิเป็นเจ้าของที่ ดังนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้น ที่นี้ก็จะไม่ถูกบังคับคดียึดไป อันนี้คือเป้าหมายที่แท้จริงของคนพวกนี้ที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้รับเงินจาก เอฟ ซี รับเงินบริจาคโดยถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำมูลนิธิ เขาถึงตอนนี้เขาถึงต้องทุ่มทุนสร้างกันเต็มที่ โดยที่มีช่อง YouTube ใหญ่ๆที่เป็นช่อง YouTube ที่ control อยู่ในนั้นอย่างช่อง เอ่อ ช่องมด สนับสนุนเต็มที่ ถ้าเรามองให้ดีตั้งแต่มีช่างมาสร้างมาต่อปาริจิตอะไรทั้งหมดเนี่ย คนที่เป็นคนจัดการเรื่องข้าวของเครื่องใช้ การอยู่การกินของช่างก็คือช่องมดเป็นคนดูแลทั้งหมด ดิฉันเลยมั่นใจว่าเงินสร้างปาริจิตเนี่ย เป็นช่องมดเป็นคนจัดการ เพราะว่าถ้าทำสำเร็จแล้วเนี่ย นอกจากจะทำมูลนิธิได้ สองก็คือตรงนั้นอาจจะได้เป็นแลนด์มาร์คจาก เอฟ ซี ที่มากันเยอะๆ เขายังสามารถต่อยอดสร้างรายได้จากปาริจิตได้อีกเยอะจากที่คนมาเที่ยวหนึ่งละทำของที่ระลึก เปิดร้านกาแฟ อาจจะเปิดเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ เป็นที่พักชมวิวค้างคืนสำหรับคนที่มีจิตศรัทธา จะมาบวงสรวงจะมาทำสมาธิจะมานุ่งขาวห่มขาวอะไรแบบนี้ น่าจะมีกรณีนี้เกิดขึ้น เอ่อ ลานจอดรถก็อีกล่ะ มีลานจอดรถแล้วยังต้องมีข้าวของที่จะตั้งขาย ถ้าเขาตั้งร้านค้าให้คนมาเช่าที่เขาก็จะได้กำไรจากส่วนนี้อีกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเขาจึงพร้อมที่จะลงทุนกับปาริจิตเต็มที่ นี่คือความลับของคนพวกนี้ นี่คือเป้าหมายที่แท้จริง ที่เขาต้องการทำไม่ใช่สร้างปาริจิตให้เสร็จ แต่ทำมูลนิธิแล้วเซฟนาดกดอกเอาไว้ ไม่ให้บังคับคดีมาแตะได้ หากพลาดพลั้งแพ้คดีไป อันหนึ่ง ที่เขาต้องเร่งสร้างขนาดนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าเปิดมูลนิธิได้ก่อนที่คดีจะจบ เขาก็จะมีเงินบางส่วนไปจ่ายค่าทนายจากเงินบริจาค ให้กับมูลนิธิ เห็นไหมคะ นี่คือจุดมุ่งหมายที่แท้จริง เป้าหมายที่เขาพุ่งชนกัน ไม่ใช่พญานาค แต่เป็นการเปิดมูลนิธิเพื่อรอรับเงินบริจาค